พร้อมเยี่ยมการฝึกหนุมานการเดียน 2022 จากนโยบายของกองทัพบกในการพัฒนากำลังพลทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ ความรู้ความสามารถ ความเสียสละ และคุณธรรม เพื่อให้พร้อมปฏิบัติหน้าที่ในทุกภารกิจ รวมทั้งการช่วยเหลือประชาชนได้ทันเหตุการณ์ นโยบายดังกล่าวได้บรรจุไว้ในหลักสูตรการฝึกอบรมทางทหารในทุกระดับ รวมถึงหลักสูตรการฝึกของนักเรียนทหาร นักเรียนนายร้อย นักเรียนนายสิบ โดยในห้วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม 2565 โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าได้ส่งนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่ 4 เข้ารับการฝึกหลักสูตรการรบแบบจู่โจม เพื่อพัฒนาและเพิ่มขีดความสามารถการเป็นผู้นำหน่วยทหารขนาดเล็กได้อย่างมีประสิทธิภาพ สร้างความอดทนทั้งทางร่างกายและจิตใจ โดยในวันนี้พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ ผู้บัญชาการทหารบก ได้เป็นประธานในพิธีประดับเครื่องหมายแสดงความสามารถพิเศษ ทหารจู่โจมรุ่นที่ 130 ให้กับนักเรียนนายร้อยจำนวน 223 นาย ที่สำเร็จการฝึกในหลักสูตรดังกล่าว ณ ศูนย์การทหารราบ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ผู้บัญชาการทหารบกได้กล่าวแสดงความยินดี ต่อผู้ได้รับการประดับเครื่องหมายที่ได้มาด้วยความยากลำบากนำมาซึ่งความภาคภูมิใจ ถือเป็นเครื่องหมายที่ทรงเกียรติ โดยตลอดระยะเวลาของการฝึกค่ะ ทุกคนได้รับบทเรียน ประสบการณ์ ความรู้ และเป็นหลักสูตรการสร้างผู้นำหน่วยของกองทัพบก หรือการสร้างทหารนักรบ ซึ่งจะสำเร็จได้ต้องอาศัยความอดทน ทั้งกายและใจ ความกล้าหาญเข้มแข็ง ตลอดจนการอุทิศตน จึงขอให้นำสิ่งที่ได้รับจากหลักสูตรนี้ไปใช้ในอนาคต โดยเฉพาะการนำและการบังคับบัญชาหน่วย เพื่อทำหน้าที่ปกป้องรักษาประเทศชาติ และการช่วยเหลือดูแลประชาชน ซึ่งถือเป็นอุดมการณ์ของกองทัพบก โดยหลักสูตรการรบแบบจู่โจมรุ่นที่ 130 เปิดการอบรมนะคะตั้งแต่วันที่ 12 มกราคม ถึง 22 มีนาคม 2565 รวม 10 สัปดาห์ เป็นหลักสูตรที่พัฒนาทักษะขีดความสามารถในการนำหน่วยทหารขนาดเล็กอย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงนำไปพัฒนาการฝึกทางยุทธวิธีในหน่วยได้ต่อไป ซึ่งเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ ผู้บัญชาการทหารบกได้เดินทางไปเยี่ยมการฝึกของนักเรียนนายร้อย พร้อมทั้งได้เน้นย้ำว่าการฝึกคือหัวใจของทหารอาชีพ และเป็นการแสดงถึงตัวตนของทหารอย่างแท้จริง ที่จะต้องนำไปใช้ในการปฏิบัติงานเพื่อชาติบ้านเมือง ในวันเดียวกันนี้ผู้บัญชาการทหารบกได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมการฝึกผสมหนุมานการเดียน 2022 ซึ่งเป็นการฝึกร่วมกันระหว่างกองทัพบกไทยกับกองกำลังทางบกสหรัฐภาคพื้นแปซิฟิก ซึ่งอยู่ในห้วงสุดท้ายของการฝึกในพื้นที่ศูนย์การทหารราบ โดยเป็นการฝึกทางยุทธวิธีของหน่วยทหารราบกับทหารช่างโจมตี ผู้บัญชาการทหารบกได้ตรวจเยี่ยมการฝึกยิงปืนด้วยกระสุนจริง การฝึกทักษะทหารช่างโจมตี ทั้งการสร้างเครื่องกีดขวาง การใช้ระเบิดดักรถถัง และตรวจเยี่ยมการฝึกทักษะทหารราบในการลาดตระเวน การดำรงชีพในป่า เอาตัวรอดทางน้ำ โดยมีกำลังพลจากกองพลทหารราบที่ 15 และกองร้อยทหารช่างที่ 29 ของสหรัฐเข้าร่วมการฝึก สำหรับการฝึกผสมหนุมานการเดียน 2022 นะคะ จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ถึง 25 มีนาคม 2565 ในปีนี้เน้นการฝึกทั้งเรื่องการฝึกยุทธวิธีทหารราบ การใช้หน่วยยานเกราะสไตรเกอร์ การยุทธเคลื่อนที่ทางอากาศ ผู้เชี่ยวชาญทางทหารเฉพาะด้าน ฝึกใน 2 พื้นที่ คือจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดลพบุรี การฝึกผสมหนุมานการเดียน 2022 เป็นการฝึกเพื่อเน้นเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยสหรัฐ ควบคู่กับการฝึกเพื่อเพิ่มทักษะและประสบการณ์ทางทหาร การช่วยเหลือประชาชน และการบรรเทาภัยพิบัติ ให้มีความสามารถรองรับภัยคุกคามได้ทุกรูปแบบ โดยมีกำหนดจัดพิธีปิดการฝึกผสมหนุมานการเดียน 2022 ในวันที่ 24 มีนาคม 2565 ที่อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรีค่ะ และที่สถานพักฟื้นพักผ่อนกองทัพบกสวนสนประดิพัทธ์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์กองทัพบกได้จัดสัมมนาผู้ฝึกทหารใหม่เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับผู้ที่ทำหน้าที่ฝึกและดูแลทหารกองประจำการให้เป็นไปนโยบายการฝึกทหารใหม่ของกองทัพบกโดยมีผู้ฝึกทหารใหม่ในระดับนายทหารสัญญาบัตร 311 นายจากหน่วยฝึกทั่วประเทศเข้าร่วมการสัมมนาซึ่งครอบคลุมเนื้อหาระเบียบและหลักสูตรการฝึกทหารใหม่แนวทางการฝึกแบบระบบปิดการป้องกันโควิด -19 การเฝ้าระวังการเจ็บป่วยจากความร้อน การบันทึกข้อมูล และการใช้สื่อสังคมออนไลน์อย่างสร้างสรรค์ โดยในวันนี้พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกได้เดินทางไปมอบนโยบายพร้อมบรรยายพิเศษให้กับผู้ฝึกทหารใหม่เรื่องแนวทางการพัฒนากำลังพลของกองทัพบกโดยระบุว่ากองทัพบกให้ความสำคัญกับการคัดเลือกบุคคลเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยทหารพร้อมกับการดูแลเรื่องสิทธิสวัสดิการต่างๆซึ่งทหารกองประจำการโดยเฉพาะทหารใหม่เป็นกำลังพลที่กองทัพบกต้องดูแลการฝึกทหารใหม่เปรียบเสมือนการสร้างคนให้กับกองทัพและประเทศชาติถือเป็นสิ่งท้าทายสำหรับผู้ฝึกทหารใหม่ที่จะต้องทำให้บุคคลพลเรือนเปลี่ยนเป็นผู้ที่มีวินัยมีความสามารถทางทหารขอให้ได้เป็นพัฒนารูปแบบการฝึกเป็นรายบุคคลไม่จำเป็นต้องมีการแข่งขันการฝึกทหารใหม่ในระดับหน่วยแต่อยากให้เข้าใจว่าทหารใหม่แต่ละนายมีความรู้ความสามารถไม่เหมือนกัน ผู้บัญชาการทหารบกยังได้เน้นย้ำให้ผู้ฝึกยึดระเบียบคำสั่งดูแลทหารใหม่อย่างถูกต้องรอบคอบมีสติให้ส่งเสริมหรือผลักดันตามความถนัดของทหารแต่ละบุคคลเพื่อทำให้เป็นคนที่มีคุณภาพและมีวินัยรวมทั้งการสร้างคนให้มีรายได้สามารถดูแลตนเองและครอบครัวมีความรู้ในการประกอบอาชีพเสริมและมีความภาคภูมิใจในความเป็นทหาร ส่วนหน่วยทหารที่ปฏิบัติงานราชการสนามชายแดนต้องคัดบุคลากรและสร้างกำลังพลให้มีความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าว มณฑลทหารบกที่ 35 นะคะ เตรียมพร้อมชุดปฏิบัติการทางน้ำเพื่อประชาชน เพราะภัยพิบัตินั้นอาจเกิดขึ้นได้ในทุกวันและทุกเวลาค่ะ การฝึกเตรียมช่วยเหลือและการกู้ภัยทางน้ำและการฝึกชุดเคลื่อนย้ายผู้ป่วยทางดิ่ง Love Rescue เพื่อพัฒนาศักยภาพและให้มีความรู้ทักษะการช่วยชีวิตผู้ประสบภัยทางน้ำรวมถึงสามารถใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆในการกู้ภัยทางน้ำและการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยทางดิ่งได้อย่างถูกต้องปลอดภัยและมีประสิทธิภาพของโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักที่ร่วมกับกองร้อยมณฑลทหารบกที่ 35 เป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกที่ให้หน่วยทหารพร้อมให้การช่วยเหลือประชาชนในทุกมิติ โดยมีการฝึกจำลองสถานการณ์ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำ การกู้ภัยทางน้ำ การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยข้ามลำน้ำ การปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับผู้ประสบภัย การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยในแนวดิ่ง ตลอดจนการช่วยเหลือประชาชนในรูปแบบต่างๆ และในสถานการณ์ต่างๆ เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ พร้อมทั้งให้มีความชำนาญ และมีความพร้อมในการบรรเทาภัยพิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพ และช่วยเหลือประชาชนได้ทันท่วงที เชิดชูเกียรติทหารกล้า Honor the Heroes วันนี้เสนอตอนทหารผ่านศึกนอกประจำการดีเด่นภาคใต้ค่ะ
เราคือทหารผ่านศึก จับศาสตราวุธพิทักษ์ไทย ยามศึกปกป้องอธิปไตยด้วยชีวิตร่างกายไม่อานาทร
ทหารผ่านศึกซึ่งหมายถึงบุคคลผู้ปฏิบัติหน้าที่ในการสงครามหรือการรบ หรือการป้องกันและปราบปรามการกระทำอันเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติ ไม่ว่าภายในหรือภายนอกราชอาณาจักร หรือในการปราบปรามการจลาจลตามที่กระทรวงกลาโหม หรือสำนักนายกรัฐมนตรีกำหนดทำให้ในปัจจุบันนั้นมีทหารผ่านศึกนอกประจำการในสาขาอาชีพต่างๆ มากมาย ซึ่งบุคคลเหล่านี้แม้ปลดประจำการแต่ยังคงทำหน้าที่ร่วมกับทางราชการ ในการป้องกันและเสริมสร้างความมั่นคงของประเทศตามบทบาทของตนเอง อย่างเช่นพลทหารการันจันแสง ทหารผ่านศึกที่เคยสมัครเป็นทหารกองประจำการ สังกัดกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 1 เคยปฏิบัติราชการชายแดนในพื้นที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี ซึ่งในปัจจุบันพลทหารการันเป็นที่รู้จักของชาวตำบลสลุยอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร ในฐานะกำนันแหนบทอง ที่สามารถพัฒนาชุมชนของตนเอง จนได้รับรางวัลผู้นำหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงครับ
หลังจบประจำการผมก็ได้ปลูกผักผสมผสานนะครับ แล้วก็ ปลูกพืชยืนต้นเช่นทุเรียน ปาล์มน้ำมันแล้วก็ยางพาราพร้อมๆกับเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วหลังจากนั้นก็เป็นกำนันตำบลสลุยณวันนี้23ปีครับ
การทำหน้าที่กำนันตำบลสลุยทำให้นายการันได้ทำงานร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ในการดูแลสุขทุกข์ของชาวบ้านและน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาส่งเสริมให้ชุมชนนั้นอยู่ดีมีสุข โดยเป็นตัวอย่างให้กับชาวบ้านด้วยการนำแนวคิดในการทำเกษตรแบบผสมผสานปลูกไม้ผลหลายชนิดและปลูกพืชผักสวนครัวบริโภคเองในครัวเรือนซึ่งในอนาคตก็มีแผนที่จะพัฒนาเป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงอีกด้วยครับ
จากศาสตร์พระราชาของในหลวงรัชกาลที่9นะครับก็มาประยุกต์ใช้นะครับรวมไปถึงการ ออกแบบพื้นที่ครับว่าพื้นที่นี้เหมาะที่จะปลูกอะไรสำนักงานทหารผ่านศึกจังหวัดชุมพรก็ช่วยสนับสนุนในเรื่องเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆนะครับให้การอบรมนำชาวบ้านมา ศึกษาดูงานก็อย่างน้อยๆเนี่ย ของเหล่านี้ที่ผมพามาปลูกเนี่ยก็สามารถที่จะขยาย ส่งต่อให้กับเพื่อนที่มีความสนใจที่จะพาไปปลูกหรือว่าพาไปทำคอยแนะนำเขา นะครับส่งเสริม ในด้านความรู้ ที่เรามีว่าควรจะทำยังไงแบบไหนก็บอกเขาไปนะครับ แล้วก็ให้พันธุ์พืชไปอย่างน้อยๆเราก็มีอาหารกินที่ปลอดสาร
บทบาทความเป็นผู้นำของนายการันยังมีอีกหน้าที่หนึ่งที่ต้องใช้ความเสียสละและการมีจิตอาสาในการช่วยเหลือเพื่อนทหารผ่านศึกในพื้นที่โดยทำหน้าที่เป็นประธานเครือข่ายทหารผ่านศึกอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรครับ
ได้มาเป็น ประธานทหารผ่านศึกของอำเภอท่าแซะไปช่วยเหลือ เพื่อนทหารหารนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนบางท่านไม่รู้ว่าจริงๆแล้วสิทธิ์เขาให้เยอะแยะการเสียชีวิตรักษาพยาบาลก็ให้ครับอย่างน้อยๆเนี่ยครับได้ช่วยเหลือดูแล เป็นหูเป็นตาให้กับเจ้าหน้าที่รัฐข่าวเกี่ยวกับความมั่นคง ยาเสพติดเราจะได้ทหารผ่านศึกแจ้งข่าวเข้ามา เราก็สามารถที่จะนำเรียนให้กับหน่วยราชการภาคภูมิใจด้วยซ้ำนะที่ได้มีโอกาสได้ตอบแทนแผ่นดิน ที่เราเกิดอาศัย
องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกซึ่งนอกจากจะมีภารกิจด้านการสงเคราะห์ดูแลทหารผ่านศึกและครอบครัวที่ต้องการความช่วยเหลือให้สามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแล้วนะครับทหารผ่านศึกที่ทำคุณประโยชน์ให้แก่แผ่นดินและสร้างคุณค่าของทหารผ่านศึกให้แก่สังคมยังจะได้รับการเชิดชูเกียรติให้เป็นทหารผ่านศึกดีเด่นเพื่อให้อดีตนักรบผู้กล้าเหล่านี้ได้ใช้ความรู้ความสามารถของตนเองในการรับใช้ชาติตามความถนัดของตนเองต่อไปครับ
ประชาสัมพันธ์นะคะ หน่วยกายอุปกรณ์เคลื่อนที่ออกหน่วยให้การสงเคราะห์กายอุปกรณ์เสริมและเทียม แขนเทียม ขาเทียม รถเข็นนั่งคนพิการ เครื่องช่วยฟังเสียง เครื่องช่วยฝึกการเคลื่อนไหว อุปกรณ์ช่วยผ่อนคลายสภาพความพิการทุกชนิด แก่ทหารผ่านศึกพิการทุพพลภาพและครอบครัว ณ สำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตสงขลา จังหวัดสงขลา และสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตปัตตานี จังหวัดปัตตานี ตั้งแต่วันนี้ถึง 4 เมษายน 2565 ค่ะ หมดเวลาค่ะสำหรับรายการ วี อาร์ โซลเยอร์ ขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตามรับชมนะคะ ช่วงหน้าติดตามข่าวในพระราชสำนักกับททบ 5 สวัสดีค่ะ